ทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง วันนี้ Bitkub ก้าวสู่ปีที่ แปด แล้ว จากสตาร์ทอัพเล็กๆ ที่หนึ่งที่เคยได้รับโอกาสจากพี่น้องชาวไทยทุกคน จนวันนี้ได้ก้าวสู่การเป็นหนึ่งในสถาบันการเงินที่คนส่วนใหญ่ให้การยอมรับ ทุกคนอาจจะรู้เรื่องราวต่างๆของผม รู้แคมเปญและกิจกรรมต่างๆของกลุ่ม Bitkub แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่พวกเราทำมาตลอด แปด ปี นั่นคือการตอบแทนพี่น้องชาวไทยและสังคมไทยครับ จริงๆก็ตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ย ตอนนั้นผมพี่โก้ชานนท์แล้วก็คุณคมสัน Flash Express คุยกันว่าเราจะช่วยเหลือคนไทยยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นช่วงที่ออนไลน์ meeting กัน ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจร่วมกันทำแคมเปญระหว่าง Ananda Flash แล้วก็ Bitkub ในการมอบเครื่องช่วยหายใจแบบ High Flow นะครับจำนวน สามสิบ เครื่องนะครับสู่ สิบห้า โรงพยาบาล ตอนนั้นก็เห็นปัญหาเรื่องของเครื่องช่วยหายใจไม่พอในช่วงโควิด หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการช่วยบริจาคอุปกรณ์ป้องกันโรคให้กับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ แล้วก็มีการบริจาคน้ำและหน้ากากอนามัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ทุกคนจะต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยเพื่อให้ไม่ให้โรคแพร่กระจาย แล้วก็ป้องกันความปลอดภัยให้กับทุกคนในช่วงสงกรานต์ แล้วก็ช่วงที่พ่อค้าแม่ค้ากระทบหนักมากช่วงโควิดที่ไม่สามารถที่จะขายของได้เลย เพราะคนไม่ออกมาจากบ้านใช่ไหมครับ ยอดขายตกมาก แต่ก็เห็นตากแดดกันฝืนต่อสู้กันทุกวัน ทาง Bitkub ก็ได้มีการมอบร่มสนามกว่า สองพัน คันนะครับให้กับพ่อค้าแม่ค้าทั่วประเทศไทยเลยในทุกจังหวัดนะครับ หรือไม่ก็มีการออกแคมเปญขายสติ๊กเกอร์ไลน์ของผมในตอนนั้น แล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยมาอุดหนุนร้านอาหารนะครับจากทั้งหมด เก้า ตลาด เพื่อแจกอาหารให้กับคนไทยที่ไปเดินที่ตลาด เก้า ตลาดเนี่ยได้ทานฟรี ให้พ่อค้าแม่ค้าก็ได้นอนหลับนะครับได้เต็มอิ่มอีกหนึ่งวันว่าขายของได้หมดละนะครับมีบริจาควัตถุดิบสำหรับการประกอบอาหารให้กับกลุ่มคลองเตยดีจังนะครับเพื่อคนยากไร้ในเขตชุมชนคลองเตยนะครับมีการร่วมสนับสนุนซองพัสดุด้วยครับในยุคนั้นนะครับจำนวน หนึ่งล้านซอง เพราะว่าตอนนั้นขายของเนี่ยมันก็ออฟไลน์ก็ขายไม่ได้พ่อค้าแม่ค้าก็เปลี่ยนเป็นขายออนไลน์มากขึ้น แล้วก็มีคนบ่นว่าต้นทุนในการส่งของมันแพงขึ้น พอต้องมีซองใส่ของต่างๆ Bitkub ก็เลยมีการผลิตทั้งหมด หนึ่งล้านซองให้กับพ่อค้าแม่ค้า เอส เอ็ม อี เพื่อที่จะลดต้นทุนในการส่งของออนไลน์นะครับ หรือไม่ก็มีโครงการอย่างเช่นปันสุขกับปันกันเพื่อส่งต่อของเก่า ให้กับคนอีกหลากหลายคนที่ เขาอาจจะมีความต้องการมากกว่าเรานะครับในโครงการปันสุขและปันกัน แล้วก็มีลูกค้าหลากหลายคนเข้ามาร่วมโครงการนี้พร้อมกับเรานะครับร่วมบริจาค นะครับ แล้วก็ทุกคนจำได้ไหมครับ มีอยู่วันหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมี อุบัติเหตุครับโรงงานเคมีระเบิด แล้วก็มีผู้ประสบภัย จากเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ทาง Bitkub ก็ได้ช่วย step in เข้าไปบริจาคหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และชุดเครื่องนอนนะให้กับผู้ประสบภัย จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่จังหวัดสมุทรปราการ นะครับ แต่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จำได้แม่นเลยครับ คือเหตุการณ์ของเหรียญ Infinitus นะครับที่ทาง Bitkub เนี่ยก็ออกมา ช่วยเหลือนะครับแล้วก็รับผิดชอบให้กับลูกค้า เป็นจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท นะครับให้กับลูกค้าคนไทยทุกคน อ๋อแล้วก็มี เคยไปบริจาคถังดับเพลิงด้วยครับ ตอนนั้นก็มีเหตุไฟไหม้ใน ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ข่าวใหญ่โตเลยก็ เลยไป ช่วยบริจาคถังดับเพลิงนะครับเพื่อบรรเทา สาธารณภัยในเขตโอ้มีหลากหลายที่เลยครับ โดยเฉพาะในเขต ตลิ่งชันบ่อนไก่บางรัก นะครับ แต่ที่จำได้แม่นเลยครับ แมตช์ฟุตบอลแห่งประวัติศาสตร์ The Match แมนยูลิเวอร์พูลเตะครั้งแรก นอกอังกฤษครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อย ปี แมตช์นั้นอย่างเดียวก็ สี่พัน ล้านแล้วนะครับ ก็เราก็เป็นสปอนเซอร์หลัก คือตอนนั้น อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ให้คนไทยมีแรงบันดาลใจที่ออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านหลังโควิด มันคือ post covid ละ ช่วงนั้น ซึ่งก็หมดเงินไปเยอะมากครับแมตช์นั้น แต่ อย่างน้อยครับ พี่น้องคนไทยก็ได้สนุกกัน เป็นความทรงจำที่ดีมากวันนั้น แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ได้สานฝันของนักกีฬาฟุตบอลเยาวชน อีก หนึ่งร้อย คนครับที่ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เห็น ไอดอลของเขา นักเตะแมนยูลิเวอร์พูลนะครับผู้เล่นตัวจริงถึงขอบสนามนะครับ วันนั้นฝนตกปรอยๆ เหมือนอยู่อังกฤษเลยครับ อากาศเย็นๆ แล้วได้เจอ แมนยูลิเวอร์พูล player เนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยนะครับซึ่งแม้แต่บินไปที่อังกฤษเองเนี่ยก็ไม่ใกล้ชิดขนาดนี้ นะครับ หลังจากแมนยูลิเวอร์พูลเกมเนี่ย Bitkub ก็มีจัด Bitkub Soccer Journey ด้วยนะครับ ได้มีการมอบตั๋วการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ใบนะครับให้กับเยาวชนที่มีความสนใจ ในกีฬาฟุตบอลทั่วประเทศ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อสร้างหวังว่าได้สร้างนักกีฬาฟุตบอลให้กับประเทศไทยมากขึ้นด้วยนะครับหลังจากประสบการณ์ ที่ได้เข้าไปดูฟุตบอลไทยลีก นะครับก็ Bitkub ก็ได้มีการ work กับทาง Plan B นะครับได้มีการก่อตั้ง Bitkub Football Clinic ขึ้นมา เพื่อที่จะสอนทักษะฟุตบอลนะครับโดยมีผู้ฝึกสอนเนี่ยที่เป็นอดีต นักเตะทีมชาติไทย มาสอนฟุตบอลให้แก่เยาวชนนะครับจำนวนประมาณ หกสิบ คน วันนั้นผมก็ลงไปเล่นด้วยสนุกมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ ปลูกฝังเยาวชนนะครับ ให้ หวังว่าจะได้สร้างแรงบันดาลใจให้เราผลิตทีมชาตินักฟุตบอลทีมชาติไทยมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็ไม่ลืม นักเตะที่เกษียณแล้วนะครับนักเตะนักกีฬาทีมชาติไทยที่เกษียณแล้วแต่ ได้บาดเจ็บล้มป่วย นะครับ ก็เลยมีการ สร้าง เอ็น เอฟ ที ซึ่งตอนนั้นกำลังฮิตเลยนะครับ ชื่อว่า Six Time ASEAN Champion กับโครงการช้างศึกไม่ทิ้งกัน นะครับ แล้วก็ได้เงินประมาณ สี่แสน บาทก็มอบทุกบาททุกสตางค์ ให้กับพี่ๆนักเตะอดีตนักเตะทีมชาติไทยที่บาดเจ็บล้มป่วย นะครับ แล้วก็มี Charity Auction ด้วย ผมจำได้ว่าผมได้เสื้อ โอ้โห แมนยูมาตัวหนึ่ง ผมชอบทีมโปรดวันนั้น happy มาก แมนยูลิเวอร์พูลมาเมืองไทยเนี่ยเจอ first team player เซ็นลายเซ็นให้กับทุกคน เป็นเสื้อที่มีลายเซ็นทุกคนครบ ก็เปิด auction เลยครับวันนั้นให้ทุกคนมาประมูลเสื้อ แล้วก็เหมือน พี่หมีจะได้ไป นะครับ auction ไปจบที่มูลค่า สามหมื่นสองพันสองร้อย บาท ทาง Bitkub ก็เลยมอบทุกบาททุกสตางค์เนี่ย สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทให้กับสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย นะครับ หลังจากนั้น ก็มีคนติดต่อมาเยอะเลยครับ Bitkub ช่วยสปอนเซอร์ อีเวนต์นู้นอีเวนต์นี้ในโรงเรียนต่างๆได้ไหมใช่ไหมครับ เราก็มีการ จัดมอบเสื้อกีฬาไปเยอะมากนะครับ ที่ผมจำได้ก็มีมอบเสื้อกีฬาให้กับชุมชนฟุตบอล บ้านบางทองอำเภอ น่าจะอยู่จังหวัดพังงา นะครับ เพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้มีเสื้อในการฝึกซ้อมและร่วมเข้าการแข่งขัน และหลังจากนั้นเราก็ไป จัดวิ่งด้วยนะครับ Bitkub Fantastic Run ก็เอารายได้เนี่ย ส่วนหนึ่งไปให้กับทั้งหมด สี่ มูลนิธินะครับ เพื่อช่วยพัฒนาสังคมนะครับ มีมูลนิธิเส้นได้ ออทิสติกไทย มูลนิธิโรงเรียนวันเสาร์ มูลนิธิรักไทยนะครับ ก็มีการเอาเงินจากการจัดการวิ่งครั้งนั้นเนี่ย มอบให้กับมูลนิธิต่างๆในประเทศไทย อ้อหลังจาก Fantastic Run เนี่ยก็ feedback มาดีมาก ปีถัดไปเราก็เลยจัดมาหมาราธอนนะครับ วิ่งกับ น้องหมา เพื่อการกุศล จำได้ก็มีคุณโบกี้ไลออนมาวิ่งกับเราด้วย แล้วก็มีน้องน้องเบลวลิศรานะครับมาร่วมวิ่งจัดงานนะครับกับเรา แล้วเราก็เอาเงินที่ได้เนี่ยบริจาคให้กับมูลนิธิ The Voice Foundation ของพี่เก๋ชลดา แล้วก็เพจหมากระสอบนะครับ ก็ เป็นการสนับสนุนวงการวิ่งนะครับให้คนไทยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เอาเงินมาช่วยมูลนิธิต่างๆด้วย คือหลังๆก็สังเกตว่ามีคนช่วยวงการกีฬาอะไรเยอะแล้วนะครับ Miss Universe ที่เราไปทำมาก็เยอะแล้ว มี ด้านไหนอีกไหมที่คนมองข้าม เราก็มองว่าเฮ้ยเราควรจะเป็น หยดน้ำในทะเลทรายที่มัน impact จริงๆ ดีกว่าไปเป็นอีกหนึ่งหยดน้ำในที่ที่มันฝนตกหนักอยู่แล้ว ที่คนให้เยอะอยู่แล้ว มองไปมองมาก็คือกลุ่มผู้ต้องขัง ที่เขาต้องการโอกาส ทุกคนก็ทำผิดกันหมดใช่ไหมมนุษย์ทุกคนไม่ perfect แต่ทุกคนต้องการโอกาสใช่ไหมครับ เราก็เลยเริ่มจากกลุ่มของผู้ต้องขังหญิงกลางนะครับ กรุงเทพมหานครก็มีการเอาหนังสือนะครับเสื้อยืดคุณภาพดีนะครับในการมอบให้กลุ่มผู้ต้องขังหญิงกลางกรุงเทพก่อนนะครับอ๋อแล้วก็มีวัน International Women's Day สองพันยี่สิบสาม ก็มีโครงการ Give and Take นะครับมีการมอบเสื้อให้กับมูลนิธิเพื่อนหญิง มีการโครงการสนับสนุน อี ดี เอฟ นิเทศจุฬาด้วยนะครับ มอบโอกาสการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเยาวชนผู้พิการทางการได้ยิน มีการทำ Charity เอ็น เอฟ ที ตอนนั้นกำลังบูมเลยกับ Happy ชนะ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนในอำเภอจะนะนะครับจังหวัดสงขลา แล้วก็มีการร่วมสนับสนุนกิจกรรมค่ายพี่ให้น้องครั้งที่ สิบเอ็ด ด้วยนะครับ เพื่อแนะแนวการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย แล้วก็โดยเฉพาะในพื้นที่นะครับของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ อืมพอ Bitkub ครบ ห้า ปีครับ ตอนนั้นก็คุยกัน เอ๊ะจะทำอะไรดี ครบ ห้า ปี ก็เลยตัดสินใจเลือกไปทั้งหมด ห้า โรงเรียนครับ ไปโรงเรียนตามต่างจังหวัดที่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็น ก็มีการเดินทางไปโรงเรียนอนุบาล จันทรัตน์จังหวัดกาฬสินธุ์เอากิจกรรมไปเล่นกับน้องๆ ให้ของรางวัลนะให้ขนม วันนั้นเห็นรอยยิ้มเต็มไปหมดเลยนะครับ โรงเรียนคำชมพูท่าเรือสมบูรณ์วิทย์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนั้นคือโรดโชว์ห้าโรงเรียนเลยนะครับ ก็ในเดือนนั้นก็มีไปสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายนะครับ จังหวัดนนทบุรี มีทั้งมูลนิธินะครับ บ้านมีรักจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีมูลนิธิบ้านเด็กเร่ร่อนครูมุ้ยจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับ พอพูดเนี่ยภาพเก่าๆก็โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นวันที่ร้อนมาก แต่รู้สึกเต็มอิ่มนะครับจำได้เลยนะครับ ทุกคนก็ไปพร้อมกับทีมงาน Bitkub ทุกคน อ๋อใช่จำได้วันวันเด็กเนี่ยผมก็มีไปเอาสีเทียนแล้วก็ไปวาดระบายสีกับน้องๆทุกคนด้วย แล้วก็มีบริจาคของใช้จำเป็นต่างๆ ในวันเด็กนะครับให้กับโรงเรียนวัดตำหนักเหนือจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ให้น้ำดื่ม ล่าสุดเลยครับแผ่นดินไหว โอ้โห เจ้าหน้าที่เหนื่อยมาก เราก็เป็นที่แรกๆเลยครับของประเทศไทยที่ให้น้ำดื่มเป็นกำลังใจนะบริจาคเอาน้ำดื่ม Bitkub นี่แหละไปให้จำนวนมหาศาลเลยนะไปช่วยพี่ๆบุคลากรหน้างานนะครับณอาคารหน้าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ถล่มเลยครับ ที่ตึกที่ถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ แล้วก็มีโอ้ระดมทุนจาก partner เหรียญต่างๆ ตอนนั้นทำแคมเปญช่วยประเทศไทยติดต่อ reach out ไป partner ต่างๆเนี่ยก็ได้ระดมทุนไปได้ สอง ล้านกว่าบาทนะแล้วก็บริจาคให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว นะครับ แล้วก็จริงๆมีทั้ง Bitkub Summit ด้วย นี่ก็จัดปีที่ สอง แล้ว ปีนึงก็ใช้เงินประมาณ สี่สิบ ล้าน นะครับสองปีก็หมดหมดไป แปดสิบ ล้าน ซึ่งเราก็มองว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ เอ๊ะทำไมคนที่จบมาแล้วทำงานสักพักหนึ่งแล้ว ไม่มีโรงเรียนสำหรับพวกเขาเลย ที่ให้ up skill คนทั้งประเทศ ทำไมมีแต่มหาลัยสำหรับเด็กม หก อย่างเดียว แต่คนที่ทำงานไม่มี สถานที่ที่ให้เขามา up skill เลย ก็เลยจัดงาน Bitkub Summit ขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปรากฏโอ้ยคนมา สองหมื่นห้าพัน คน คนดูออนไลน์ เจ็ดสิบ ล้าน คนรวมทุกช่องทาง หมดเงินไป สี่สิบ ล้านบาทนะครับ ปีนี้ลง ลงอีก สี่สิบ ล้านครับ ทุกคนเป็น แปดสิบ ล้านนะเพื่อให้ทุกคน up skilling ในเรื่องของ digital literacy financial literacy health literacy ที่ฟรี ไม่มีงานใหญ่แบบนี้ที่ฟรี เลยสักงานในประเทศไทย นะครับ เราก็เลยจัดมันขึ้นมา ไหนจะมี Bitkub Roadshow อีกเพราะมีคนติดต่อมาบอกว่า คุณท็อปทำไม จัดแค่ในกรุงเทพอย่างเดียว พวก Meet Up Bitkub Summit ต่างๆ เราก็เลย Roadshow ทั้งประเทศไทยเลยครับ ไปตามหัวเมืองต่างๆ จังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทย เพื่อให้ความรู้เรื่องของ Digital Asset เรื่องของ Financial Literacy นะครับ เรื่องของ Blockchain เรื่องของ Longevity เรื่องของ เอ ไอ แล้วก็นี่ผมน่าจะหมดเงินไปประมาณ สี่สิบ ล้านแล้วครับ ไป World Economic Forum มา ค่าสมาชิกก็ปีละ สิบ ล้าน เพื่อที่จะไปได้ฟัง Insight ต่างๆ แล้วก็มาอัปเดตพี่ๆ โดยเฉพาะ policy maker decision maker ของประเทศนะครับ ว่าเฮ้ยโลกมันไปถึงไหนแล้วกำลังขับเคลื่อนไปในทิศทางไหนแล้ว ประเทศไทยควรจะต้องเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงยังไง โอกาสอยู่ที่ไหน ความเสี่ยงอยู่ที่ไหน ก็ คุ้มครับ เสียเงินปีละ สิบ ล้านเพื่อได้ฟัง insight ต่างๆ ที่ผู้นำโลกพูดกัน แล้วก็มากระจายต่อให้กับพี่ๆ ผู้นำในประเทศของเรา เพื่อมีการปรับตัวได้ทันท่วงที ให้ เอส เอ็ม อี ที่เป็นรากฐานของเศรษฐกิจไทยเนี่ยได้ปรับตัวทัน ล่าสุดนี้มี ผลักดันเรื่อง longevity ครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นวิกฤตใหม่ของประเทศไทยถ้าเราไม่ทำตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Stay Gold Meet Up โอ้ จัดแป๊บเดียวกลายเป็น community longevity ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ โรงพยาบาลต่างๆ คุณหมอต่างๆ ติดต่อมาหมดเลยครับ โอ้ ดีมากเลยให้ความรู้คนไทยให้ไม่ติดเตียง ป้องกันดีกว่าแก้ คนมาทีพันสองพันคนนะครับในทุกเดือนที่เราจัด แล้วในปีนี้ครับ กำลังจะก้าวสู่ปีที่ แปด ก็ต้องขอบคุณทางกรมราชทัณฑ์มากครับ แล้วก็กรมพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับ และที่สำคัญทางกระทรวงยุติธรรมนะครับที่ให้เกียรติ ทาง Bitkub เราได้เข้าไปมอบโอกาส นะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ทุกคนมองข้าม เรารู้สึกว่าเป็น contribution ที่เราภาคภูมิใจที่สุดอันหนึ่งนะครับ เพราะมันเป็นเหมือนหยดน้ำในทะเลทรายเลยครับ ถึงจะไม่มากนะครับ แต่มันมีคุณค่าจากสำหรับคนที่ต้องการจริงๆ ได้เห็นรอยยิ้ม ได้เห็น ตอนแรกกะจะเข้าไปให้แรงบันดาลใจ ปรากฏว่าผมได้แรงบันดาลใจกลับมาแทน จากการที่เนี่ยไปจัดคอนเสิร์ตกับพี่เสกโลโซ ไปนะพูด inspirational talk จัดคอนเสิร์ต จัดอาหารอร่อยๆให้ทุกๆคนได้ทานกัน ในสถานที่คุมขังต่างๆนะครับทั่วประเทศไทย ซึ่งจริงๆก็มานั่งคิดดูกับทีมงานนะครับ สิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยก็รวมๆก็น่าจะเกือบประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทแล้วนะครับ ที่สร้าง Impact ต่างๆ ให้กับสังคมไทยตลอด แปด ปีที่ผ่านมา แต่นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ จริงๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราอยากจะเกิดมาเพื่อสร้างโอกาสให้มากที่สุดให้กับคนที่ต้องการโอกาส จริงๆ มันคือ mission statement ขององค์กรของเราเลยครับ to democratize opportunities for everyone via leading innovation คือการสร้างโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับ ไม่ใช่โอกาสเก่าๆ โอกาสใหม่ๆ จากเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสได้มากที่สุด กระจายโอกาสให้กับคนไทย จริงๆ ก็เหมือนกับที่เรานะครับ ที่เคยได้รับโอกาสจากทุกคน Bitkub เคยเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆ ที่หนึ่งที่มาถึงวันนี้ไม่ได้เลยครับ ถ้าไม่ได้รับโอกาสจากพี่น้องชาวไทยทุกคนที่คอยสนับสนุนผมและ Bitkub มาโดยตลอด ผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมและ Bitkub มาโดยตลอด แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมและ Bitkub ต่อไปในการเดินหน้าทำดีเพื่อสังคมไทยต่อไป จะพยายามเต็มที่นะครับทุกคน ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณสำหรับโอกาสครับ